คุณกำลังฟัง เก้าสิบห้าจุดห้า Gift Angel Radio คลื่นนี้มีสิ่งดีๆให้คุณ
โอ้น่าจะพร้อมแล้วนะครับ อยู่หรือเปล่าต้อนรับ The mousses นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับต้อนรับ The mousses ด้วยนะครับ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับ วันนี้เป็นวันแห่งการโฟนอินเลยใช่หรือเปล่า
เป็นวันถือว่าโฟนอินแห่งชาติเลยครับคุณ
ครับ โฟนอินแห่งชาติเนาะเดี๋ยวรายงานตัวกันวันนี้อยู่กันครบวงเลยหรือเปล่าครับ
ครับ
ครบวงแล้วรายงานตัวกันทีละคนครับผม
ครับแอร์ครับผม
ครับผม
ลินครับตาครับ
อ่าฮะครบวงเนาะนะครับ The mousses นะครับทักทายชาว Gift สักนิดหนึ่งชาวอุดรสักนิดหนึ่งครับผม
ครับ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 
ครับผมฮัลโหล
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าทัก ครับผม The mousses ทักทายชาวอุดรนิดนึงครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมอ่าฮะ The mousses ครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวถามแอร์ก่อนแล้วกันนะครับในในหน้าที่ของนักร้องนำใช่ป่ะนะครับผมช่วงนี้เป็นยังไงมั่งเรื่องราวของน้ำท่วมเราได้ไปช่วยเหลืออ่า
ครับ อ๋อ
ชาวบ้านบ้างไหม
ก็ก็มีไปครับมีช่วงเอ่อไป อ่าไปช่วยแถวแถวบางกรวยบางบัวทองแล้วก็
ครับผม
บางบางบางใหญ่นะครับ
อ่าฮะเราบ้านเรานี่มีผลกระทบอะไรบ้างวะ
ก็มีมีพอสมควรครับผมที่บ้านก็ท่วมเหมือนกันครับ
ถือว่าหนักป่ะ
ก็ไม่หนักเท่าไหร่ครับผม
ครับผมเป็นกำลังใจให้ชาวอ่าชาวไทยเป็นยังไงบ้าง
ก็
เรา
ยังไงก็สู้ๆครับตอนนี้มันก็ ผมถือว่าใกล้จะผ่าน วิกฤตน้ำท่วมของประเทศไปแล้วนะครับยังไงก็อดทนให้อีกนิดครับแล้วก็
ครับผม
ใครมีช่วยอะไรได้ก็ช่วยๆครับคนไทยเหมือนกันครับผม
ครับผมอ่าฮะช่วงนี้มีคิวคอนเสิร์ตที่ไหนมั่งหรือเปล่าครับ
ก็เดี๋ยวล่าสุดวันเสาร์นี้จะมีงาน Big Mountain นะครับ
ครับผมอ่าฮะ
ที่โบนันซ่าเขาใหญ่นะครับก็สมมติจะเล่น เวที District Nine เวลาหกโมงครึ่งนะฮะยังไงก็เป็นเพื่อนชาวอุดรก็ถ้าใครไปก็ไปเจอเราที่นั่นได้นะครับ
ครับผมอ่าฮะในส่วนตัวเดี๋ยวถามถึงเรื่องของการมาอุดรกันแล้วกัน The mousses เคยมาอุดรกี่ครั้งบ้างแล้วครับเนี่ย
อ่าศูนย์ครั้งครับ
อ่าฮะเป็นยังไงบ้างกับความรู้สึกที่มาอุดรแล้วก็แฟนคลับที่ต้อนรับเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อ่ายังไม่เคยไปสักครั้งเลยครับ
อ๋อยังเลยเหรอยังไม่เคยไปสักครั้งเลย
ยังครับรอรอเอ่อรอมีโอกาสอยากไปมากครับยังไม่มีใครติดต่อเราไป เล่นเลยครับเนี่ยที่อุดร
อ๋อครับผมก็คือยังไม่เคยได้มาเลยนะครับเดี๋ยวยังไงอ่าฮะแล้วถามถึงความรู้สึกก่อนแล้วกันหลังจากที่เราปล่อยไปทีละเพลงทีละเพลงแล้วทุกเพลงเนี่ยขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งเกือบทั่วประเทศนะครับเป็นยังไงบ้างกับความรู้สึกนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงรักใช่ไหม
ครับผม ครับผมก็
อ่าฮะ
อยากจะบอกว่าจริงๆขอบคุณ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันโหวตช่วยกันขอเพลงมากๆนะครับก็แล้วก็พี่ๆที่คอยเปิดเพลงให้เราทุกคนนะครับแล้ว
ครับผม
สมมติก็ เป็นวงดนตรีเล็กครับยังไงขอบคุณทุกเสียงครับขอบคุณ
ครับผม อ่าฮะ
ทุกคนที่ช่วยทำให้ให้เพลงเรามีคนรู้จักมากขึ้นนะครับก็
ครับผม
ก็รู้สึกตื้นตันใจมากๆครับดีใจมากๆที่เพลงที่พวกเราตั้งใจทำมาได้มีเสียงตอบรับได้ดีขนาดนี้ครับครับ
อ่าฮะ ครับผมนอกจากนี้ยังมีเพลงพิเศษใช่ป่ะอ่าฮะที่ให้กำลังใจชาวไทยเพลงนี้ชื่อว่าเพลงท้อ
ใช่ครับผม
นะครับไปมายังไงครับกับเพลงนี้
ก็สำหรับเพลงนี้มันเป็นเพลงที่ตอนแรก เอ่อมันเกิดจากช่วงที่ วงตอนนั้นมันมีเกิดอาการท้อกันกันบ่อยครับแล้วก็ได้แต่งเพลงนี้ขึ้นมาเหมือนเป็นการให้กำลังใจเพื่อนๆกันเองก่อนในวงตอนแรกแล้วว่าแต่สุดท้ายเนี่ย
ครับผม อ่าฮะ
พอได้มาฟังเพลงจริงแล้วเนี่ยมัน มันเป็นเพลงที่เหมือนว่าเป็นเพลงที่ให้กำลังใจ
คนอื่นได้ด้วย
คนอื่นได้ด้วยครับเราก็เลยอยากจะแชร์ความรู้สึกนี้ ให้คนอื่นได้ฟังด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่าไปท้อครับเพราะว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เราก็ต้องผ่านไปให้ไปให้ได้ครับ
อ่าฮะครับผมนี่คือเพลงพิเศษของ The Mood เนาะ
ครับใช่ครับ
นะครับผมนอกจากนี้นะครับเดี๋ยวถามทีละเพลงก่อนเลยเลยเลยละกันมีเพลงรักด้วยนะครับเพลงรักในเนื้อหานี่เป็นยังไงบ้างครับแล้วเพลงนี้ติดชาร์ตอันดับหนึ่งของเราด้วยนะครับที่อุดรธานี
ก็สำหรับเพลงรักนะครับเพลงนี้ก็เหมือนเป็น เราเปรียบเปรียบอ่าว่าการการรักเนี่ยนะฮะเป็นรักลอลิงก็คือเหมือนว่า
ครับผม
คนรักเราเนี่ยโดน โดนอีกคนนึงเนี่ยเขารักไปฮะเหมือนว่า
ครับผม
ลักขโมยอย่างเงี้ยคำคำว่าลักขโมยก็
อ่า ครับผม
เราได้ดึงคำว่ารักเนี่ยมาใช้
อ่า
แล้วก็ได้เปรียบเทียบอ่าไม่ว่าเราจะเสียอะไรเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นของ
ครับผม
จะเป็นเงินหรือจะเป็นอะไรเหมือนเป็นการเปรียบเทียบอะครับว่าเราเสียเท่าไหร่ก็ได้แค่ขอแค่เธอกลับมาก็พอครับ
ถูกต้องใช่ป่ะนะครับผมแล้วก็เพลงนี้เนี่ยใครเป็นคนแต่งครับผม
ก็เพลงนี้อาแต่งขึ้นมาครับผม
แต่งขึ้นมาเองเลยเนาะนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงซิงเกิลล่าสุดเลยที่เราจะมาโปรโมทกันในวันนี้ชื่อว่าเพลง
อ่าที่เพลงจูบสุดท้ายครับเพลงนี้
ถูกต้องนะครับผมเพลงนี้เป็นยังไงมายังไงถึงกลายเป็นจูบสุดท้ายครับเนื้อหาของเพลงสักนิดนึง
ก็จูบสุดท้ายนะครับมันเกิดจาก เป็นความต้องการสุดท้ายครับที่ ที่เราต้องการจะอยากอยู่ใกล้คนรักที่กำลังจะจากไปกับ คนใหม่นะฮะมันมัน
อือฮึ
มันก็เป็นความความรู้สึกความต้องการที่อยากจะแบบว่าเป็นจูบครั้งสุดท้ายเป็นการส่งท้ายก่อนที่เขาจะต้องไปครับผม
ครับผม เพลงนี้แต่งเองหรือเปล่าหรือว่ามีใครเป็นคนแต่งให้
ก็แต่งเองเหมือนเดิมครับผมเพลงนี้ครับ
แต่งเองเหมือนเดิมเลยเนาะเราทำเพลงเองเลย sound ดนตรีครับมีอะไรแปลกใหม่หรือเปล่า
ซาวตีมาเลยครับมาแล้วครับทางซาวตี
ก็ทาง sound ดนตรีนะครับก็
ครับผม
ก็ยังคงพื้นฐานนะครับเป็นความเรียบง่ายสบายสไตล์
ครับผม
The mousses นะครับ
ครับผมเป็นเอกลักษณ์ของ The Mood
ครับแล้วก็ยังมีการเพิ่ม sound อิเล็กทรอนิกส์ในช่วงเอ่อ intro และ outro ของเพลงนะครับเป็น sound เป็นเขาเรียกว่า sound แปดบิตครับเป็นเหมือนเออพวกเกมคอมพิวเตอร์ในสมัยก่อนครับยุคแปดสิบอะไร เงี้ยครับเข้ามาเพื่อเป็นสีสัน
ใช่ใช่ อ่าฮะ
กับบทเพลงนี้ครับ
ครับผมแล้วก็เพลงนี้เนี่ยอ่าฮะเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วใช่ป่ะนะครับผมตอนนี้เนี่ยในอัลบั้มนี้มีกี่เพลงแล้วครับ
เจ็ดเพลงครับ
เจ็ดเพลงแล้วเอ่อเราจะมีโอกาสติดตามอัลบั้มเต็มได้ตอนไหนครับเนี่ย
ก็คือตอนนี้ก็ติดตามได้เลยครับทางช่วงทีนะครับเดี๋ยว
ตอนนี้
แถลง
จะให้ฟังเสียงของผมนะครับ
พี่จ้ามาแถลงครับครับคือตอนนี้อัลบั้มเราวางแผงไปแล้วครับผมตั้งแต่วันที่สามสิบพฤศจิกายนที่ผ่านมานี้นะครับ
อ่ะฮะ วางแผนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับกับสำหรับอัลบั้มเต็มใช่ป่ะ
ครับผมสำหรับคนที่ติดตามเรามานะครับไปซื้อแผ่นได้แล้วครับผมตอนนี้
นะครับ ครับผม
วางขายครับทั่วประเทศไทยแล้วครับ
แนะนำด้วยนะครับในส่วนของเรื่องของเทปจริงใช่ไหมอ่ะฮะ
ครับ ครับ
ครับผมลิขสิทธิ์แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของ เอ็ม วี ครับ The Mood น้องแอร์แอร์ครับ
ครับผม
เอ็มวี เป็นยังไงมั่งเรื่องของการถ่ายทำบรรยากาศในการถ่ายทำเป็นยังไงมั่ง
ก็สำหรับ เอ็ม วี สุดท้ายนะครับก็ ที่บอกว่า เอ็ม วี นี้มันเป็น เอ็ม วี ที่ถือว่าไอ้
เดือดด่างที่สุดนะครับ
ดูเดือดที่สุดนะฮะ
ครับผม
ตั้งแต่ The Mousses เอ็ม วี มาครับคือคือ เป็นการ ดูที่ว่าผู้หญิงเนี่ยเขาจะทำร้าย พวกเราโดยวิธีอะไรบ้างครับ
อ่าฮะครับผมอ่าฮะแล้วก็รวมไปถึง เอ็ม วี เนี่ยก็คือสนุกสนานในการถ่ายทำ
แน่นอนตัวนี้มันถือว่าเป็นผู้หญิงมีผู้หญิงเข้ามา เอ็มวีแรกด้วยครับในใน
ครับผม
The Mousses นะฮะก็ ถือว่าเป็นการ การแบบว่าได้ลองอะไรแปลกๆใหม่ๆครับก็ มีเสื้อผ้าหลุดโลกแต่ต้องลองเข้าไปดูครับว่าการจูบและก็เสื้อผ้าแล้วก็การทำร้ายมัน รวมตัวมันจะออกเป็นยังไงครับเอ็ม
อ๋อก็คือใน
วี นี้
เอ็ม วี นี้ก็คือครบรสทุกรสชาติเลยใช่ป่ะ
แล้วก็จะตอนนี้จะ on air นะครับ เอ็มวีนี้วันจันทร์หน้าตอนที่สิบสองนะครับจะ
ครับผม
on air พร้อมกันเลยนะครับผม
อ่าฮะ ครับผมแล้วก็รวมไปถึงช่องทางการติดตามของ The Mood แหละครับไม่ว่าจะเป็น เอ็ม วี ไม่ว่าจะเป็นเพลงรักเพลงบ้างไหมเพลงเจ้าชายเจ้าหญิงใช่ป่ะติดตามได้ที่ไหนบ้างครับ
ติดตามได้ใน facebook dot com slash the mousses ครับผมหรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะมูส ดอท คอม ครับ
ครับผมอ่าฮะ
แล้วก็ถ้าช่องทางดาวน์โหลดก็กดไปที่ดอกจัน หนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์สองสามแล้วโทรออกครับ
ครับผมอ่าฮะ ในส่วนตัวของ The Mood ใช่ไหมแล้วก็เป็นคนทำเพลงอีกคนหนึ่งที่เป็นเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งแล้วก็ล่าฝันที่จะมาทำอัลบั้มใช่ป่ะ
ครับ
เรามีอ่าเขาเรียกว่าแง่คิดดีๆให้กับน้องๆรุ่นใหม่ที่จะตั้งวงป่ะ
อะไรนะครับผมขออีกทีนะครับ
เรามีแง่คิดดีๆที่จะให้กับน้องๆที่กำลังมีความใฝ่ฝันว่าจะตั้งวงดนตรีหรือเปล่า
ก็อย่างสำหรับ น้องอาพี่บาสพี่บาสจะได้อะไรจะพูดครับเรื่องความฝันพี่บาสมันเน้นหลักก็ครับก็ ถ้าเรื่องนี้ก็อยากจะฝากบอกน้องๆทุกคนนะครับว่า
ครับผม
จริงๆเราก็เป็นวงดนตรีที่เริ่มมาจากการอยากมีฝันแล้วก็อยากจะทำวงของตัวเองนะครับก็คืออยากจะบอกว่า
ครับผม
จงตื่นขึ้นมาจากความฝันและทำให้มันเป็นความจริงเลยนะครับ
อ่าฮะ ครับผมก็อยากให้น้องๆสู้ต่อไปใช่ป่ะ
ครับ
ถูกต้องครับผมไหนๆมาโฟนอินที่ Gift Angel อุดรธานีแล้ว เดี๋ยวร้องสดสักเพลงหนึ่งแล้วกันน้องๆขอเข้ามานะครับร้องสดสักเพลงหนึ่งเอาเป็นเพลงอะไรดี
อืม
เอาเป็นเพลงอะไรดี
อะไรดีครับเขาอยากฟังเพลงอะไรนะครับหรือว่า
อ่าน้องๆก็อยากฟังเพลงเอามีให้เลือกจูบสุดท้ายกับรักแล้วกัน
สุดท้ายรักใช่ไหมครับ
อ่ะฮะ
เอา เอาสุดท้ายก็ได้ครับผม
จูบสุดท้ายเนาะเอาขอสดสักท่อนหนึ่งแล้วกันนะครับถือว่าได้โฟนอินกันละนะครับ หนึ่งสองสามไป
ช่วยฉันหน่อยได้ไหม เธอเป็นครั้งสุดท้าย ฉันแค่เพียงอยากซบเธอก่อนไป ขออบอุ่นไอจากเธอคนที่หัวใจ จูบฉันหน่อยตอนนี้ ให้นานว่าทุกทีได้ไหม บอกรักฉันครั้งสุดท้ายก่อนเธอจะจากฉันไปกับใครที่เธอต้องการ
น่ารักมากๆขอบคุณมากครับผม The mousses นะครับเดี๋ยวยังไงให้ฝากกันอีกทีนึงเลยแล้วกันสำหรับชาวอุดรสำหรับเพลงใหม่ๆนะครับผมของ The mousses ในฝากว่ายังไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้นะครับชาวอุดรนะครับอัลบั้ม The mousses ออกแล้วนะฮะ
ครับผม
เพื่อนๆชาวอุดรเนี่ยก็ลองเข้าไปหาซื้อกันฟังดูครับว่าอัลบั้มนี้เนี่ยพิเศษมากๆคือข้างในจะเป็นอัลบั้ม photobook มีรูปภาพแต่ว่า สวยงามมากๆอัลบั้มน่าเก็บมากๆครับแล้วก็มีเพลงทั้งสิบเอ็ดเพลงครับที่ที่ ที่ The mousses เขียน ตั้งใจทำทั้งสิบเอ็ดเพลงเลยนะครับแล้วก็ ราคาก็ถือว่าไม่แพงครับแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองครับผม
ครับผมอีกอีกครั้ง
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นถือว่าคุ้มจริงๆฮะอัลบั้มนี้
ครับผมอีกครั้งหนึ่งกับติดตามการดาวน์โหลดครับผมสามารถดาวน์โหลดเพลงของ The mousses ได้ว่าได้ยังไงครับ
ก็ดาวน์โหลดนะครับอยากจะโทรไปนะครับอภิสาเข้ามานะครับครับกดที่นะครับดอกจันดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์สองสามแล้วโทรออกครับผม
ครับผมอ่าฮะขอบคุณ The mousses มากครับมีโอกาสเจอกันที่อุดรนะครับ
ครับ
ครับผมบ๊ายบายขอบคุณมากครับ
หนึ่ง